อุ้มลูกน้อยกลอยตา สืบถามหา แก้วตา ของพี่ กลับจากงานเมียทางบ้านไม่มี เจ้าแอบหนี ทิ้งลูกหนี ไปกับใคร โอ้ พุ่มพวงดวงมณี เจ้าแอบหนี ทิ้งพี่ ไปไหน ทิ้งลูกน้อยเหลือแต่รอยอาลัย ไม่ห่วงใย ดูหรือใจของแม่ นาง ลูกเจ้าร้องคราวใด พี่ปวดใจ แทบจะคลั่ง กล่อมลูกไปสะอื้นไป ถึงนางลูกก็คลางพ่อก็คลางอยู่สองคน กลับมาเถิดทูลใจ พี่ให้อภัย แม่ หน้ามน อยู่กับลูกถึงจะทุกข์ ก็ยอมทน ลูกหนึ่งคน เจ้าอย่าพ้น หนีจากเลย หล่าเอ้ย พูนแม่ แม่ใส่เสียเหลี่ยมยาบยาบลูก เอาเงินมาติบรางวัล ค่าน้ำมูกน้ำมันการเดินทางลูกเอ้ย เอาน้ำแม่สู โอ้ยบักแตงโมแม่แม่ เห็นแล้วสิบกินบักแตงโมต้อง กลับมาเถิดทูลใจ ที่ให้อภัย แม่ น้ำมน อยู่กับลูกปุ้ยก็นะทุกข์ ก็ยอมทนป้าดน้ำไม่เป็นจะแซ่บเนี่ย ลูกหนึ่งคน เจ้าอย่าพ้น หนีจากเลย ขอบคุณครับ ความบุกใจทวีการโอ้เสียงมาตามเอาเอาคดีกันได้ไหม เอาเอาขี้คดี <laughs> เสียงทำอีกแล้ว มันขึ้นต้นผ้าห้องซะบ่ฮะ ความบุกใจทวีการ ชีวิตของบุญจันทร์ ได้ลงโอนั่งกอดเขา โอ้ยนับตั้งแต่ภาษาวลักหนีออกจากบ้านประมาณได้ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองปี พ่อแม่ ได้ลักหลบมาสอนลี ละอายที่หลายสถาน เที่ยวเมืองกอกเมืองกาญเมืองระยองเมืองระยองชลบุรีกับชลบุรีและพัทยากับพัทยาได้ผ่านมาพอแห้งแล้ว สายกาบินสาแก้ว ปาจีนกระดินควง ผู้ฟังเอ๋ยมาสอนศพลบตัวหาทำงานรับจ้าง ทางมนคนดีน จนชีวิตแทบสิสิ้นได้ดินกลัวตามประสา จนตกมาเมืองกรุงอยู่กอทม พี ผู้ฟังเอ๋ยไปอยู่วงดนตรี คิดอยากเป็นหมอลองปัดได้ขนแต่ ของบ่ได้ลองจากเทือง ผู้ฟังเอ๋ยเสียงอีสานกะบ่เชียงแม่นกน้อยกะบ่จ้างนายห่างกะบ่สน เดี๋ยวนี้มาอยู่สนปลายดานสานกรุงป่าเลยลุงให้ลองคิดพินิจตรองดูบ้าง เมื่อหนทางจนใด กะเลยตัดสินใจ ไปทำงานรับจ้างเพื่อนส่งเมียไปหาเงิน ห้องอาหารเป็นนักร้องเจ้าของห้องผัดลักเมีย โตก็เป็นลอยปีย เมีย ที่บ่แลเห็น เขาจำเป็นอัตคัด ผัดลักไป โอ้ยน้ำสู่ พี่น้องเอ้ย หลายปีแล้ว ที่วาสนาเขาทิ้งผมไป ตั้งแต่กี้ก็อยู่กิน ใส่ชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุขกันจนได้ลูกถึงสองคน แต่แล้วเขาก็บอกว่าชีวิตของเขาจะเดินหน้า ถ้ามันอยู่กับบูญจันทร์น่ะมันบ่มีอนาคตยังดีขึ้น เขาก็เลยตัดสินใจเป็นนักร้อง เป็นนักร้องเนี่ยมันหาเงินง่ายที่สุด แต่ว่ามันต้องดัง ถ้าบ่ดัง ก็ต้องขายอย่างอื่น ลูกหลา คิดฮอดแม่บ่ ตอนนี้พอผ้าเดินมาฮอด สวนอาหาร เสียงอีสาน ฮอดแล้วลูก เอิ้นหาแม่ไหมลูก
แม่ แม่ว่า
ว้า
แม่วาสนาอยู่ วาสนาได้ยินแกงแสลงใจ ได้มา สอง ตาเลี้ยวมองหลอดผ้าม่านใจสะท้านสั่นสาย เบิ่งแล้วคือช่างอายชายพี่บุญจันทร์ มีเหลืองอย่างสำคัญ จังหลอกหามา พอง โตฉันพอ มองหูความเอ็นดูแก้มสังเวชย่านแต่เกิดเหตุหายเขาเห็นหูสิบอดี
ว่า
ขันเป็นลักษณะนี้เฮียหลีพีสิสงสัย
วาสนา
เจ้าเป็นไผ
ไอ้บุญจันทร์ว่า ไอ้บุญจันทร์
ย่านเขาเห็นความในสิคมไปแถลงสี การพวกคุณมาพี่ประสงค์นี้อันใดแน่
แม่หยอกเล่นซื่อๆลูก แม่เป็นคนอารมณ์ดี
สร้างก็ย่านโลกแท้เหลียวเบิ่งแน่เจ้าของเป็นลอยตา ซุ่มผีบาให้ทวนเนีย หมู่เว้นเอ่ย
แมนลูก
สูเป็นไผ จังมันโวยวายอยู่หน้าร้านกูนี่ฮะ
วาด หยอกลูก หยอกลูกหยอกผัวกับหยอกเบาๆเนี่ยวาด
กูบ่เคยมีลูกมีผัว
ลูก ลูกเดี๋ยวมันคิดฮอดวาสนา แม่นละลูกบ่ได้เจอกันโดนแม่รู้สึกว่า หน้าตาเปลี่ยนไปลูก ลูกก็เริ่มโอ้โห ลูกสองคน ว่า ลูกมันคิดฮอด
ไอ้บุญจันทร์
ลูกมันถามหาวาสนาอยู่ตลอด ลูกมันบอกว่าสิใช้ชีวิตอยู่จังใด ย่ำไปลงล่ำลงเลียน หมู่ก็ดูถูกมัน ผู้ปกครองหรือว่าแม่มันกับบุมี่ ว่า
วาสนาเอ้ย
ขาเฮีย
เฮ้ยแมันคุยกับผู้ใดว่าเสียงดัง หอกหลังบ้างเลยเนี่ยเสียงคุยกับไผ
เออ
ฮะ
เออพวกขอทานกับเฮียขา
ขอทางมันจะใส่เอก
พวกขอทาน
นี่นะนะ
ค่ะ
อ้าวขอทางก็เอาให้มั่งไปบักถึงสองบักก็ให้มั่งไปกันไล่ไล่มั่งหนีออกไป จะไปคุยยังดงบักนั่ง
บาทสองบาทใส่ใส่บ่ได้ดอกเนี่ย
อย่ามาคุยกับว่าเรื่องพวกนี้รีบใส่ใส่หัวมันออกไปร่างของเฮาแล้วมันจะไม่มีใครเข้าร่างช่วงนี้โควิดแห่งระบาด
เฮียขา แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยววาดสิคุยเองคันมันบ่หนีสิเอิ้นตำรวจมาลากข้อมันหนี
ไล่มั่งไปไล่มั่งไปอย่าให้ว่าอะไรออกมาครั้งที่สองนะ
ว่า
ค่ะเฮีย
ว้าย
บอกเสียเลยว่าล่างานไปเลยแค่ว่าล่างานไปอยู่กับลูกมันเผยเสียหายนักร้องมากมายให้เขามาสมัครอยู่ร้านอาหารกันได้วาสนากลับไปอยู่กับลูกใส่ชีวิตอยู่ไอ้แบบเก่าไอ้ว่ามันจะมีความสุขก็มาใส่ชีวิตอยู่กับร้านอาหาร กลับบ้านตัววาด
ไอ้บุญจันทร์ วาดบ่เคยลืมอาย วาดหักอายมาตลอด
ลูกชายเฮา เป็นตาหักคือยัง เบิ่งตะคิวก็กินขาดแล้วลูกไส้เฮา
เป็นวาสินี่เฮียลี ใจวาดก็ยังคิดหอดอาย
ว่า กลับขึ้นไปอยู่บ้านเฮา โนนสำราญบ้านเก่า ลูกสองคนมันหายหาถึงแต่แม่ อ้ายเองตอนนี้กับ ซอยเจ้าของแทบบ่ได้ ไหนจะต้องหาเลี้ยงลูก ไหนจะต้องคิดน้ำเมีย ไหนจะต้องคิดนั่นคิดนี่ หนีก็หลาย ใส่หัวปานกุจี
วาสนา น้ำตา ลวง ไอ้บุญจันทร์มาทว ใช้ เธอ พ่อ ตัวหากยังบ่พร้อม สิยอมข้า ผัว แล้วได้หลงเกลือกลัวมัวหมูกามมาลง มาสองเขาคนดี พอโคสักสี คิดแล้วหายใจสั่น โลกของแม่ก็สำคัญ อยากกลับบ้าน แต่ยังเหตุบ่ได้ แข็งใจไว้สิไลหนี การสูเหตุจังสี่มันดีบอกกูขอถามฮะ ซ้ำมายามศักดิ์ศรีมินสตรีอยู่ในบ้าน พวกคนพานหาเรื่องหรือเป็นแกล้งกวนเมืองเดี๋ยวสิแกล้งตำรวจยอง กูบ่มีพี่น้อง ตระกูลให้ไปหมูกา หมูเป็นเอ่ย ไป กูบ่เคยมีลูกมีผัวคือสู มึงขาดลูกมึงหนีเดี๋ยวนี้บ่คุณจัน
อีวาด มึงเห็นแบบนี้เห็นอีหลีวะ ฮะ ลูกมึงแท้ๆเลยเนี่ย มึงบ่เคยมีจิตสำนึกที่วัดฮะ มึงบ่เคยคิดฮอดลูกบ่เคยคิดฮอดผัวแม้แต่น้อยเดียวเลยจิ ปัดตอนมึงยังได้ลูกกันนะ กูบอกว่าฐานะการหาเงินระยะนี้เศรษฐกิจบ่ดีอย่าฟ้าเอาลูกเขาบ่มีปัญญาที่สิเลี้ยงมันได้ แต่มึงก็บอกว่าอยากได้ลูกเนี่ยมันเป็นพยานความหักเป็นวะ ฮะ
เรามึงล่ะบักบุญจันทร์
กูเป็นหยัง
กูเคยบอกมึงแล้วมันบอก
บอกอีหยัง
ย่ามึงขึ้นมา กูบอกว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด มึงไปอยากก็บอกฟังความกู
กูหลับบ่ได้ เบิ่งแม่สูดวง เอาเลี้ยงในมุงมาเล่าสู่คนฟังมึง มึง มึงเบิ่ง ฮะ
กูสิเบ้า
กูถามมาคำหนึ่งอีว่า
ถามอย่าง
มึงสิกลับบ้านหรือบ่กลับ
กูบ่กลับ
มึงบ่กลับเป็นบ่
กูบ่กลับกูได้ช่วยแล้วกูสิช่วยมันสุดๆไผสิว่าอย่างกับสร้างกูขอโทษ
ราคามันตกแล้ว ราคามันล่วงแล้ว มึงไปบอกแม่มึง
ไป
นะ
ข้าเอาลูกมึงหนี จังไดกูก็สิอยู่กับเฮียหลี อยู่กับมึงมีหยังดีขึ้นฮะมึงสิแตกกับเหล่าขาว
แนวกูมักเว้ยบ่กินเหล้ากูบ่มีอารมณ์มึงรู้จักว่า
ฮ่า บ่บ่มีอารมณ์
อ่า
บ่มีอารมณ์เฮ็ดอีหยัง
อ่า
เฮ้ยกูได้เนียนกินคือบักเขียกบักหาง
มึงดูถูกเว้ยมึงก็ดูถูกกูคักแท้ดูว่าผิดแม้แต่นิดเดียว
ไปคาบลูกมึงหนี
กูเริ่มสิมีอารมณ์แล้ว
คันกูตัดสินใจแต่งงานกับไอ้เจเด็ดตั้งแต่มือนั่นพ่อกับแม่กูบอกมือนั่นชีวิตกูมันก็บ่เป็นจังซี่
ฮะ
เป็นย้อนมึงกับคนจังกูจังมาตกกรรมแบบนี้
ไอ้ มึงบอกไปเลยเลย บัดถามมึงดูกูบอกว่ากูบอกว่าเอาสัวข้าวสัวข้าวมึงบอกว่าเอาข้างขึ้นเหมือนว่าฮะฮะ มึงเรียกสมังไหลจองรีสอร์ทน่ะเขาไปกูบอกว่าสัวข้าวสัวข้าวข้าวเดียวข้างขึ้นข้างขึ้นมึงบอกหาสิแจกไอ้ยังมึงสิไปน้ำหลุมบ่ฮะมึงจะไปน้ำหลุมบ่
กูบ่ไป
มึงบ่ไปบ่ บ่ไปคือกัน
กูกับว่าเก่าเท่ากัน
บัดนี้ตาตีแล้วมึงเห็นปะ มันตาตีแล้ว เห็น เห็น โอ้มัน เห็นปะ
มันศูนย์ไป
โอ้มันน่ะโอ้บ่ได้บ่ได้
พ่อละเดี๋ยวมันสิให้
กูบ่เล่นต่อแล้วเว้ย กูบ่เล่นต่อบางทีตับสั้นแล้ว โอ้ย
เอาซ้ำนี่แล้วนะอายเนาะ
เอาซ้ำนี่แล้ว
เอาพ่อหอมปากหอมก็ขึ้นฮอด
แนมเห็นลูกแนมเห็นลูกขี่หดต้นหายกูเล่นไปบ่ได้ โอ้ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงนะครับก่อนลำหรือบางส่วนเราจำไม่ได้ก็ดันดนกันไปนะครับเจอ อ่ากับอ่าเย็นนะครับผมเออเสมอว่าน้องเย็นน้องเย็นหรือว่าอ่าเอียงก็เรียกอะไร
จักรจันดาวไพร
โอ้จักรจันทร์จักรจันทร์ดาวไพรนะครับ อ่าวันนี้เราได้มาเจอกันนะครับถือว่าเป็นอ่าในรอบ ร่วมอ่า เยอะยี่สิบปี นะครับเดี๋ยวพอกันสร้างผลงานและก็สร้างเรื่องราวให้พี่น้องแฟนเพลงได้มีความสุขรูปแบบกรรำผมก็จำได้แต่แค่กรอ่า กรแรกนะครับต่อจากนั้นมากกับบททองนะครับบทเพลงอีกมากมายเอาจังสี่นะครับให้พี่น้องเบิง ผลงานการแสดงของทีมงานเสียงอีสานและก็ศิลปินมากมายที่จะออกมาแสดงให้พี่น้องได้มีความสุขมื้อนี้ผมไม้ไทยพร้อมกับน้องจักรจันทร์ดาวไพร แล้วก็น้อง วิสุมิตราน้องแกลนะครับกับกับผู้เบานี่
ไตตัน น้องไตตัน
น้องไตตันเนี่ยก็ได้นะครับขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงหลายๆขอบคุณครับ
ค่ะ